ฉินเลี่ยขมวดคิ้วเล็กน้อยน้ำเสียงของเขาแฝงไปด้วยความกังวลสองสามวันนี้นายดูโจโจไว้หน่อยนะ แม่ของเธอจะจากไปแล้วทั้งยังเป็นเธอเองที่ส่งผู้เป็นแม่ไปเธอคงจะต้องเศร้าใจน่าดูแน่ ฮ่าฮ่า เย่หลิงเฟิงเข้าใจความหมายนี้เขามองไปยังโจโจที่กำลังล้างผักอย่างมีความสุขอยู่ก่อนจะพูดขึ้นว่าฉันรู้สึกว่าโจโจนั้นเป็นคนใจกว้างเธอมักพูดอยู่เสมอว่าการตายคือการได้เกิดใหม่ไม่ใช่หรือ มันไม่เหมือนกันฉินเลี่ยชำเลืองมองเขาก่อนจะเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยเพราะคนที่เธอส่งไปเกิดใหม่คือแม่ของตัวเอง สำหรับคนอื่นนั้นเธอสามารถส่งพวกเขาไปเกิดใหม่ได้อย่างสบายใจอยู่แล้วแต่ถ้าหากเป็นคนในครอบครัวของเธอเองล่ะ หากเป็นคนนอกย่อมจะมองในแง่ดีได้เสมอแต่เมื่อตัวเองตกอยู่ในสถานการณ์นั้นๆบ้างมันก็เป็นเรื่องที่ยากเกินกว่าจะคาดเดาอีกอย่างคือพวกเธอยังเคยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมาอีกด้วย เมื่อได้ยินเช่นนี้สีหน้าของเย่หลิงเฟิงก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยได้ฉันเข้าใจแล้ว อืมฉินเลี่ยถอนหายใจออกมายาว ฮ่าฮ่า เขาหวังเพียงว่าโจโจจะไม่เป็นอะไร โจโจไม่รู้ว่าพ่อทั้งสองคนของเธอกำลังเป็นกังวลเพราะเธออยู่เมื่อเธอเลือกผักเสร็จเธอก็รีบวิ่งเข้าไปในครัวทันทีและกอดขาของอัญญาเอาไว้ไม่ยอมปล่อย พวกเธอไปเล่นกันเถอะเย่หลิงเฟิงเดินเข้ามาฉันทำอาหารเอง อัญญาส่ายศีรษะฉันทำดีกว่าคุณไปอยู่เป็นเพื่อนโจโจเถอะ ทั้งสองคนบ่ายเบี่ยงกันอยู่ครู่หนึ่งจนสุดท้ายฉีโม่ก็เดินเข้ามาเขาไม่ได้พูดอะไรมากนักเพียงพูดออกมาสั้นๆว่าฉันทำเอง หลังจากที่พูดเขาก็ผลักพวกเขาทั้งหมดออกจากห้องครัวโดยที่ไม่รอให้พวกเขาได้พูดอะไร อัญญาและเย่หลิงเฟิงมองหน้ากันก่อนจะเม้มริมฝีปากแน่นพลางยิ้มให้เขาขอบคุณค่ะพี่ใหญ่ อืมฉีโม่ตอบก่อนจะหยิบมีดขึ้นมาหั่นผักอย่างเชี่ยวชาญ เธออุ้มโจโจเดินออกมาไม่นานนักก็ได้ยินเสียงที่สดใสร่าเริงของโจโจดังขึ้นมา อาหารถูกจัดเตรียมอย่างรวดเร็วและเมื่อทานมื้อเที่ยงเสร็จโจโจก็ยิ่งตัวติดกับอัญญามากกว่าเดิมหนูน้อยไม่ยอมห่างจากเธอเลยแม้แต่วินาทีเดียว จนกระทั่งดวงอาทิตย์คล้อยต่ำและลับไปกับทิวเขาเหลือเพียงลำแสงสุดท้ายที่ตกลงมา โจโจเงยหน้าขึ้นไปมองอัญญาหนูน้อยกอดเธอเอาไว้พลางซุกศีรษะน้อยๆไปที่อ้อมอกของผู้เป็นแม่ อัญญายิ้มพลางลูบศีรษะของหนูน้อยเบาๆไปก่อนนะแม้จะไปเกิดใหม่แล้วนะได้ยินว่าชาติหน้าของแม่นั้นจะมีชะตาชีวิตที่ดีด้วยใช่ไหมชักอยากจะเห็นเร็วๆแล้วสิ โจโจพยักหน้าเล็กน้อยใช่แล้วค่ะมีแสงแห่งบุญกุศลแล้วชาติหน้าของคุณแม่จะต้องมีความสุขอย่างแน่นอน เมื่อคิดถึงเรื่องนี้หนูน้อยจึงมีกำลังขึ้นมาอีกครั้งจากนั้นเธอก็หยิบอุปกรณ์ออกมาแล้วเริ่มทำพิธีการ เย่หลิงเฟิงและฉีโม่ต่างก็ยืนอยู่ข้างๆมองอัญญาอย่างไม่ละสายตาพวกเขาไม่แม้แต่จะกระพริบตาเสียด้วยซ้ำไม่นานนักโจโจก็ได้เตรียมพิธีเรียบร้อยเธอมองดูเวลาก่อนจะพูดขึ้นว่าเสร็จแล้วค่ะคุณแม่ จูซือเอียรีบเอาแสงแห่งบุญกุศลให้คุณแม่เธอ ครั้งนี้จูซือเอียไม่ได้แซงทำเป็นไม่ได้ยินเธออีกแล้วแสงสีทองที่ร้อนเผาสายหนึ่งพุ่งตรงไปยังอัญญาและไม่นานแสงเหล่านั้นก็เข้าไปในร่างของเธอ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเร็วมากเร็วจนโจโจแทบจะมองไม่ทันแค่พริบตาเดียวก็จบลงแล้ว หนูน้อยจึงไม่ได้คิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้เธอคิดเพียงว่าต่อไปนี้เธอจะต้องช่วยสร้างแสงแห่งบุญกุศลให้จูซือเอี่ยเยอะๆเพื่อตอบแทนเขาเท่านั้น อันหยารู้สึกว่าตัวของเธอนั้นเบามากก่อนจะค่อยๆเดินไปในที่ที่โจโจได้เตรียมเอาไว้ก่อนจะโบกมือให้กับเย่หลิงเฟิงและคนอื่นๆก่อนจะพูดด้วยอารมณ์ที่ซาบซึ้งใจฉันไปก่อนนะ อืมเย่หลิงเฟิงมองไปที่เธออย่างไม่ละสายตาน้ำเสียงของเขาดูแหบเล็กน้อย อีกเพียงก้าวเดียวเท่านั้นแต่อัญญากลับหยุดเดินลงและสุดท้ายเธอก็กลั้นมันเอาไว้ไม่ไหวเธอหันกลับมามองโจโจอย่างอาลัยอาวรณ์ เธอไม่อยากจากหนูน้อยไปเลยจริง ฮ่าฮ่า โจโจเองก็ไม่อยากแยกจากแม่ของเธอเช่นกันหนูน้อยขยี้ตาพลางพูดกับอัญญาว่าคุณแม่คะหนูจะร้องเพลงให้คุณแม่ฟังนะโลกนี้มีแต่แม่ที่เมตตา เมื่อโจโจเริ่มร้องเพลงอัญญาก็สั่นไปทั้งตัวและเธอก็ไม่ลังเลอีกต่อไปเธอรีบเดินเข้าวงแหวนในพิธีไปจากนั้นร่างของเธอก็ถูกแสงสีขาวล้อมรอบเอาไว้ไม่นานนักร่างของเธอก็หายวับไปต่อหน้าของทุกคน เจ้าตัวแสบเกือบถูกลูกสาวส่งไปเกิดใหม่ถึงสองครั้งแล้ว โจโจร้องเพลงได้แย่มาก ฮ่าฮ่า เมื่อไม่เห็นเธอแล้วโจโจก็รู้สึกใจหายขึ้นมาทันทีก่อนจะทำหน้ามุ่ยเล็กน้อยหนูยังร้องไม่จบเลย เธอก้มหน้าลงและดูเศร้าเล็กน้อย เย่หลิงเฟิงรู้สึกเจ็บปวดอยู่ในใจก่อนจะเดินเข้าไปกอดลูกสาวเอาไว้ ครั้งนี้โจโจไม่ได้ขัดขืนแต่อย่างใดทั้งยังกอดเขากลับอีกด้วย ด้านนอกประตูมิตินั้นอัญญาที่มองดูพวกเขาอยู่ก็ยิ้มออกมาอีกครั้งก่อนจะค่อยๆถูกแสงที่ล้อมรอบตัวเธอนั้นพาเธอลอยออกไปไกลขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า และครั้งนี้คือการจากลากับคนที่เธอรักมากที่สุดจริงๆแล้วลาก่อนนะทุกคน